ใครๆหลายคนเป็นแบบนี้ไหมคะ พักผ่อนน้อยนอนดึกหน้าโทรมแค่2 นาทีต่อวันเท่านั้น บำรุงล้ำลึกถึงระดับเซลล์ gadget สุดปังที่บอกเลยว่าตอนนี้กินตกหลุมรักเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็บำรุงล้ำลึกได้ถึงระดับขั้นเซลล์ไปเลยนะจ๊ะ ก็คือนี่ค่ะ 2 ตัวนี้ค่ะ เจ้าเครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง Nu Skin Boost นะคะ รุ่น ageLOC Boost ค่ะ และก็ตัวนี้นะคะก็คือ ageLOC Boost Activating Treatment ค่ะ 2 ตัวนี้แหละค่ะที่เป็น 2 คู่ใจและกำลังมาแรงสำหรับกินมากๆเลยค่ะ เขาสามารถ boost ผิวของเรานะคะ ให้สว่างกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เด้งอิ่มฟูฉ่ำน้ำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกินจะไปล้างหน้ามาให้ดูนะคะ และหลังจากนั้นเราไปเจอกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะกินก็ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่คือสภาพผิวหน้าจริงของเรานะก็คือพลีชีพมากจริงๆทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ก็คือนี่ค่ะตัวนี้นะคะ วิธีการของเขาก็ไม่ยากเลยค่ะ แค่เปิดเครื่องขึ้นอย่างนี้ค่ะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ โอเคพอเราเปิดไฟเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็มาเริ่มที่นี่เลยค่ะ ปั๊มทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ3ปั๊มค่ะทุกคนนี่นะคะจะปั๊มให้ดูนะ
ตามไปตรงนี้นะคะ
1 2 3
จะไม่ใช้มือนะ เราจะใช้เครื่องตัวนี้แหละ ถูไปที่หน้าเรา เราจะเริ่มจากข้างนี้ก่อนนะคะ
เครื่องเนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณ1 นาทีในการทำงานของเขานะคะแล้วก็ ขนาดยังไม่ได้เริ่มเปิดเครื่องนะก็รู้สึกว่าฉ่ำน้ำมากแล้วอะตอนนี้
บอกเลยว่าแบบไม่ต้องใช้มือทาเลยค่ะ คือตัวเนื้อครีมของเขาหรือเจลเนี่ยที่ใช้คู่กันเนี่ยก็คือแบบ
มันดีอะไม่หนักหน้าเลยอะ เราก็เริ่มทำได้เลยค่ะกับการสไลด์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีเสียงฟิตฟิตเราก็เริ่มทำได้เลยนี่ค่ะ
เราก็ทำไปเรื่อยค่ะจนกว่าเครื่องเขาจะปิดนะคะ คือบอกเลยว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเห็นปะ
ที่เราได้ยินเสียงอะคือเขาอะจะปล่อยเหมือนแบบกระแสรูปแบบพิเศษค่ะ เพื่อไปกระตุ้นผิวเรานะคะ คือตอนนี้กินรู้สึกได้ว่าผิวมีความแบบ รู้สึกเย็นๆอะ
รู้สึกเย็นๆเหมือนแบบว่าเครื่องเนี่ยกำลังกระตุ้นผิวอยู่
โอ้รู้สึกดีมากฟินมากเลยค่ะทุกคนและที่สำคัญนะคะ ตัวเจ้า Nu Skin Boost เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็ผ่านการรับรองจากอย.ด้วยค่ะ บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาอะยังมีเรื่องของการ อ้าวจริงๆพูดไม่จบเลยก็คือเสร็จแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องนะคะ มันจะยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเลยค่ะให้ดู
ก็จะมีความเหมือนแบบหน้าอิ่มฟูขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วค่ะข้างเดียว
เรามาต่อกันที่ข้างที่2กันดีกว่าค่ะ
ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ มาเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน ก็คือเราก็ปั๊มลงไปนะคะ 3 ปั๊มเหมือนเดิมเลยค่ะ 1 2 3
ตัวทรีทเมนต์นี้นะคะที่กินทาลงไปเนี่ยมันก็ไม่น้อยหน้ากับเจ้าตัวเครื่องนะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ageLOC นะคะที่บำรุงได้ล้ำลึกมากนะคะล้ำลึกแบบไหนคือลึกถึงระดับของการแสดงออกของกีในเซลล์ผิวหน้าเลยนะคะทุกคนตัวทรีทเมนต์เขาคือ boost สุดปังสุดไม่ไหวแล้วจ้ะโอเคแล้วก็มาทำต่อนะคะ
เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็สไลด์และที่สำคัญนะคะ ตัว Nu Skin Boost เนี่ย
ได้รับรางวัลระดับโลกการันตีที่แบบเยอะมากๆคือมั่นใจได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
คือรู้สึกได้เลยว่าแบบมันซึมดีมากอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกแสบผิว มันรู้สึกแบบ ผ่อนคลายผิวไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ตั้งแต่เริ่มใช้มาคือหลงรัก ฉันรักเขานะตอนนี้ฉันชอบมาก อ่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ พอกินทำเสร็จนะคะทุกคนกินรู้สึกเลยว่าผิวกินมันเด้งมันฟูมาก แล้วมันแบบกระจ่างใสมากไม่เชื่อกินลองกดหน้าให้ดู เห็นปะ มันจะมีความเด้งๆ มันมีความฟูๆ แล้วรู้สึกว่าหน้าแบบอิ่มฟูกระจ่างสว่างใสนะคะ แล้วก็ดูแบบอิ่มน้ำมากๆค่ะ แค่2 นาทีเท่านั้น ของดีจริงต้องไปหาตามกันจ้า แนะนำเลยจ้า สองอันนี้